บทที่ 39 เขาเป็นอะไรหนอ เขาอยากขยับกาย แต่ร่างของเขากระดิกกระเดี้ยไม่ได้เอาเสียเลย อยากพูด อยากตะโกนเรียกใครต่อใคร แต่ปากของเขาไม่อาจเขยื้อน อยากลืมตา หนังตาก็หนัก เขาตกอยู่ในสภาพอันอึดอัดและทรมาน หูสำเนียกเหมือนเสียงลมพายุพัด อื้ออึง ลูกยังไม่ตาย เต็มใจทำท่าจะผวาเข้าไป แต่สามียึดเอาไว้กระซิบว่า อย่ากวนเขาเลย เพราะหมอบอกว่าคนที่อยู่ในอาการโคม่า หูของเขาเป็นประสาทสุดท้ายที่ยังมีปฏิกิริยารับฟัง นายบุญเติมจึงอยากให้ลูกชายจากไปด้วยความสงบ เพื่อสู่สุคติตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชน ปล่อยท่านดอนเถอะ หูต่างใจแว่วเสียงพระภิกษุผู้ทรงศีลทรงคุณปัญญา คุณต่างใจ ทำใจให้สงบ สำรวมจิตใจ นึกถึงพระพุทธคุณ นึกถึงแต่คุณงามความดี บุญทานที่คุณทำมาแล้ว อโหสิให้แก่คนทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง ยึดพระพุทธคุณ พระธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ความดีงามที่ เขาเคยทำความดีงามอะไรไว้บ้างหนอ ลูกหมาที่เขาเคยเตะตายเพราะฤทธิ์โทสะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยที่เขาเคยเหยียบย่ำทำลายมันตอนเด็ก ดูราวกับว่ามันกำลังทวงชีวิต แล้วยังกับพิมพ์ กับน้องชายของเขาอีก หากเขาตายไปตอนนี้ ทั้งสองคนคงจะสาสมใจ เขานึกได้แล้ว สติของเขาดับวูบไป เพราะเขาโผลจะเข้าทำร้ายตรีศักดิ์ ศีรษะจึงกระแทกกับเสาศาลา ความโกรธพุ่งพล่าน ทั้งที่ตาลืมไม่ได้ เขาก็รู้สึกถึงความมืด เงียบ และวังเวง คุณความดี บุญทานที่ทำมาแล้ว ยึดพระพุทธคุณและพระธรรม แผ่เมตตา ขออโหสิสัตว์ทั้งหลาย คนทั้งหลายที่เคย มีกรรมแก่กัน เหมือนเขาเคยทำบุญ เคยสร้างบุญกุศลหลายครั้งหลายหนเหมือนกัน เขาพยายามรำลึกถึง เพราะเริ่มรู้สึกหวาดกลัว ความตาย เขารู้แน่แล้วว่าเขากำลังจะตาย เขาพยายามจะเผยอเปลือกตาขึ้น แผ่เมตตา ขออโหสิสัตว์ทั้งหลาย คนทั้งหลายที่เคยมีกรรมแก่กัน เสียงนุ่มนวล เมตตาแว่วมาอีก ขออโหสิ ขออโหสิ เขาร่ำร้อง บุญกุศลทั้งหลายที่ทำมา ขออุทิศให้แก่สัตว์ทั้งหลาย ขออโหสิให้เธอ ทั้งพิมพ์กับตรีศักดิ์ อโหสิให้ เขาเห็นชายผ้าเหลืองแล้วปลิวไสวเปล่งรัศมีสว่างเขารู้สึกเหมือนกับว่าเขากำลังจะวูบเกิดความกลัวสองมือไขว่คว้าชายผ้าเหลืองนั้น เมื่อรู้สึกอีกครั้งเสมือนวูบหายไปเฉยๆเหมือนคนหลับลึกแล้วก็ตื่นขึ้น เขายืนอยู่เบื้องหน้าท่านดอน ที่ไหนไม่รู้เขาไม่อาจเห็นสภาพรอบกายณที่นั้นมีแต่เขากับท่านดอน เขาพนมมือไหว้ท่านออกอุทานโดยไม่ได้ทันปีปาก เราตายแล้วใช่ไหมนี่ มีคำตอบจากท่านดอนทันทีไม่ใช่จากปากของท่านถ้าหากยังเป็นมนุษย์อยู่ก็เหมือนเป็นการสนทนากันทางใจนั่นเอง ขณะนี้ที่จริงเขาก็ยังมีร่างอยู่เป็นร่างของต่างใจโดยไม่ผิดเพี้ยนกันเพียงแต่เบาเสมือนไร้น้ำหนักและไม่มีความจำเป็นต้องพูดอะไรออกมาด้วยปาก การเวียนว่ายตายเกิดย่อมเป็นธรรมดาตราบใดที่ยังดับตัณหาอันเป็นต้นเหตุแห่งการเกิดไม่ได้ แล้วผมต้องไปอยู่ที่ไหน เขานึกถึงนรกภูมิที่เคยรู้จักจากคำบอกเล่ากันมาแต่กาลนานด้วยความหวาดกลัว ในภพที่กระแสแห่งกุศลกรรม หรือกุศลกรรมนำให้ไปเกิดตามลำดับชั้น แต่เวลานี้เธอยังเป็นสัมภเวสีอยู่ซึ่งในภพของสัมภเวสี ย่อมจะไปไหนต่อไหนได้โดยอิสระในระยะเวลาหนึ่ง ถ้าเช่นนั้นผมอยากเห็นสภาพหลังจากผมตายไปแล้ว เพียงแต่เขามีความตั้งใจดังนั้นเขาก็มาปรากฏขึ้นที่ศาลาวัดไม่ห่างจากเรือนแรมเท่าใดนัก ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นวัดที่ตระกูลนคราอุปถัมภ์บำรุงจนได้ชื่อว่า เป็นวัดประจำตระกูล และท่านดอนจำพรรษาอยู่ที่วัดนี้เกือบตลอดเวลา โลงศพสีขาวสะอาดปราศจากลวดลาย วางอยู่บนแท่นล้อมรอบด้วยกุหลาบสดหลากสีอันจัดประดับประดาไว้อย่างสวยสดงดงาม ภาพของเขาตั้งอยู่บนขาอย่างข้างหนึ่ง ประดับภาพด้วยช่อกุหลาบประดิษฐ์อย่างวิจิตรบรรจงหรีดงดงามหลากหลายบ้างตั้งบ้างแขวนไว้โดยรอบจะหาที่ว่างไม่ได้ผู้คนมางานสวดศพของเขามากมาย คืนนี้เป็นคืนแรก พ่อแม่ของเขาและพิมพ์กับตรีศักดิ์ยืนรับแขกอยู่ข้างหน้าประตู เข้าวัดซึ่งมีถนนสั้นๆตรงมายังศาลาพี่สาวพี่เขยคุณยายและญาติทุกคนดูเหมือนจะมากันพร้อมหน้าพร้อมตาต่างสนทนากันเงียบๆก่อนพระสวด วิลลี่กับเพื่อนหญิงชายทั้งสองนั่งเรียงรายกันอยู่บนเก้าอี้รวมกลุ่มกับแขกคนอื่นๆแม่ของเขากับพิมพ์ร้องไห้จนตาบวมแดงตรีศักดิ์เองก็มีลักษณะโศกเศร้า เขาลืมไปว่าเขาตายแล้ว ตรงเข้าจับมือมารดาไว้ด้วยความรักและอาวรณ์ คุณแม่ เขาร่ำร้อง คุณแม่ ผมอยู่นี่ อยู่ข้างๆคุณแม่ มือของเขาไม่ได้สัมผัสกับแขนของมารดาเลย ทั้งเต็มใจก็ทำไม่ได้ยิน เหมือนไม่รู้สึกและไม่เห็นเขา เขาหันไปทางบิดา พยายามจะร้องเรียกให้ได้ยิน คุณพ่อ เหลวตามเคย เขาหันไปหาพิมพ์ พิมพ์ พี่เสียใจ พี่ยังอยู่นี่ อยู่ข้างๆพิมพ์นี่ ตรีศักดิ์ ฉันขอโทษนาย ขอโทษที่เข้าใจผิด ไม่มีใครแสดงว่าเห็น หรือได้ยินเขาสักคนเดียว เขาเริ่มบังเกิดความเศร้าหมอง เสียดาย และได้คิดว่าเขาเองเป็นผู้ทำลายชีวิต อันได้บังเกิดแล้วเป็นบุรุษผู้มีชื่อว่าต่างใจนครา เขารวบรวมพลังเคาะลงไปข้างๆโลงสุดกำลัง ชั่วพริบตาเดียวพลังของเขาแรง อำนาจพลังทำให้เกิดเสียงดังอย่างเดียวกันกับการเคาะของคน เสียงคล้ายเคาะฝาโลงนั้น เกือบทุกคนที่อยู่ใกล้ๆได้ยินถนัด และทุกคนที่ได้ยินต่างก็มองตากัน ได้ยินเสียงอะไรไหม ญาติสกุลอื่นที่เกี่ยวข้องกับตระกูลนครากระซิบเบาๆกับลูกหลานผู้มาด้วยกัน แรงนะคะ อีกคนหนึ่งกระซิบตอบ คนไม่ได้ตายธรรมดานี้นะ วิญญาณยังไม่ไปไหนอีก ท่านกล่าวตามความเชื่อ เขาเคาะอีก แต่ทว่าคราวนี้ไม่เกิดผล พอดีพระสงฆ์รวมทั้งท่านดอนยกตาลปัตรขึ้นบังหน้าสวด เขาจึงสงบอยู่ พระสงฆ์สวดไปแล้วหนึ่งจบ ผู้คนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์กันอีก แม้แต่พระสงฆ์เองก็ได้ยินเสียงราวกับโลงถูกเคาะนั้น แต่ทว่าทั้งสี่รูปเป็นพระภิกษุผู้ใหญ่ จึงไม่ได้แสดงอาการใดๆ เห็นเป็นเหตุการณ์ธรรมดา คุณหญิงสมนัสกระซิบกับลูกสาวว่า เมื่อกี้นี้ก่อนพระสวด ลูกได้ยินเสียงเคาะโลงหรือเปล่า เสียงที่ใครบังเอิญเคาะอะไรใกล้ๆกระมังครับ คุณแม่ นายบุญเติมนั้นไม่เชื่อเรื่องวิญญาณ เห็นว่าอาจเป็นเรื่องบังเอิญ เสียงเคาะโลงชัดๆ ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งขัดขึ้น มองดูพระสงฆ์ซึ่งนั่งสงบคอยเวลาสวดต่อไป แล้วก็ลุกขึ้นไปนั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้า มือพนมไหว้ เมื่อครู่ก่อนนี้ท่านสวด ท่านได้ยินเสียงเคาะโลงไหมคะ พระภิกษุทั้งสี่ต่างยิ้มนิดๆ เจ้าอาวาสผู้มีพรรษาสูงสุด อายุกว่า60ตอบเนิบๆว่า เขาคงมาฟังพระสวดนะโยม เขาเกิดความยินดีที่อย่างน้อยก็มีคนรู้และรู้สึกตลอดจนยอมรับว่าเขาอยู่ที่นี่ ต่างใจเริ่มตระหนักว่าเขามีพลังบางอย่าง และพลังนั้น แรงอันอาจทำให้บังเกิดเสียง และอาจทำให้ปรากฏร่างได้หากพยายาม แม้กายของเขาจะหมดสภาพไปแล้ว หากพลังของเขายังแรงกล้า เขาพยายามรวมพลังเคาะโลงอีก แต่ก็ไม่ปรากฏผลอย่างครั้งแรก สงบใจเสียเถิด กระแสจิตจากท่านดอนที่ส่งมาที่เขา เขาจึงเข้าไปนั่งพับเพียบเบื้องหน้าท่าน ท่านเป็นคนเดียวที่มองเห็นเขาด้วย ท่านเป็นคนเดียวที่มองเห็นเขาด้วยอภิญญาญาณของท่าน พิจารณาให้เป็นธรรมก่อนทีครับ และเกิดใหม่อีกในภพภูมิต่างๆ แม้ในสภาพของสัมภเวสี ดังนี้ก็อาจจะมาพิจารณาได้เกิดปัญญาขึ้นมาได้ ปล่อยวางกับอุปทานเสียให้หมด กรรมทั้งหลายอาจจะได้สิ้นสุดลงเพียงแค่นี้ จบบทที่ 39